เจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมในช่องหนูนานะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้อ่านเม้นต์เพราะว่ามองไม่เห็นนะคะ เนื่องจากหน้าจอมันดำเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ ไปดูก็พาขวัญนะคะพาขวัญ ไปดูแม่เจ้าบ่าวนะคะ อันนี้คือขบอันนี้คือพาขวัญค่ะ พาขวัญนะคะ ที่จะไปคู่กันกับของเจ้าสาวนะคะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ ไข่หน่วยข้าวต้มมัดข้าว นะคะข้าวสารนะคะโอเค ยังไม่เห็นย่าหนิงนะคะ ยังไม่เห็นแม่เจ้าบ่าว ลาลามาเปรี้ยวมา มามาลูกลามาอีพ่อมา ขอบพระคุณนะคะสำหรับช่องเพชรสมรทีวีหนูนาขออนุญาตลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมอยู่นะคะ ขออภัยนะคะ ขอบคุณคุณเพชรสมรทีวี ขอบคุณ แอดมินทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ ลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ หรือเตรียมแห่เจ้าบ่าวกันนะคะ ขอภาพโป๊ะเลยนะ สวัสดีค่ะขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ ยาหนิงมาแล้วค่ะยาหนิงมาแล้วนะคะ
โอ้ยลงเขียวปึ๊ดเลยวันนี้ลงเขียว
ลุงเปลี่ยนวิกผมอีกแล้ว
เอาให้ลุงแล้วค่ะเอาให้ลุงแล้ว บริเตอร์มาเบิ่งนะครับ ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับอย่ามาเมียนะครับ
ยาหนิงยาหนิงคนสวย แล้วเราพาดูยาหนิงก่อนนะคะ ยาหนิง ยาหนิง ดีใจด้วยจ้า สวัสดีค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือยาหนิงค่ะแม่เจ้าบ่าวนะคะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะคะ